<laughs> ทิ้งกันก่อนนะจ๊ะเพื่อนรัก เราไม่ได้รักกันจริงหรอกนะเราแค่เป็นห่วงเป็นใยกันในบางเวลาแต่ตอนนี้ขออนุญาตกระโดดขึ้นไปอยู่อันดับหกก่อนกันแล้วกันเนาะ <laughs> สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันจะเคยเป็นประจำนะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดใน Red Devil นั่นเองนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มเห็นด้านหน้าตรงนี้เลยนะจ๊ะอีกรอทุกคนนะ เอ้ากราบขอบคุณเป็นอย่างสูงลิ่วเลยทีเดียว เอาวันนี้จะมาประกาศผลสอบนะจ๊ะ ฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราเนี่ยนะที่บุกไปถล่มเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สยอดทีม เคยเป็นนะกันแล้วกันทีมบ๊วยของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้เนี่ยจ๊ะสี่ประตูต่อหนึ่งถึงบ้านของพวกเขาที่โมลินิวสเตเดียมเลยนั่นเองซึ่งเมื่อวานนี้เจ๊ดำก็เป็นคนบรรยายเกมอยู่ด้วยนะใครได้ดูก็ถือว่าขอบพระคุณมากๆนะก็ฝากติชมมามาได้นะจ๊ะสำหรับการบรรยายของเจ๊ดำที่โมโนแม็กซ์นะคู่กับคุณแนตตี้เขาดูบอลกับแนทนั่นเองก็เป็นแฟนยูไนเต็ดที่สมหวังกันไปตามๆกันนั่นเองนะจ๊ะ โดยเกมนี้เนี่ยนะจบลงไปวูฟหนึ่งยูไนเต็ดสี่เนี่ยยูไนเต็ดขึ้นนำก่อนนาทียี่สิบห้านะจ๊ะจากประตูที่คลุกคลักเหลือเกินนะเซแทดแทดแทดลุกขึ้นมาตวัดยิงผ่านแซมจอห์นสตันไปสำหรับบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงของเรา หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นก็มาเล่นเกมรับรับหาป้ามึงเหรอก็เล่นเหมือนเดิมไปก็ได้สุดท้ายมาโดนยิงตีเสมอในช่วงนาที สี่สิบห้าบวกสอง ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกอย่างจากชองริกเนอร์เบลกาดนั่นเองนะจ๊ะก็ล้มตัวฟาดเข้าไปเบียดเสาเลยนะจบครึ่งแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง ตอนพักครึ่งนี่แหมภาษาอุรุกวัยภาษาอูกันดาภาษาโซมาเลียที่เป็นคำหยาบทั้งหมดจะดำพรุษวาดออกมาเต็มห้องพากย์เลยนะจ๊ะเพราะโอ้โหมึงเล่นกันแบบนี้เนี่ยนะพากย์ไปกูอยากจะด่าออกอากาศแล้วเกินแต่ก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพเอาไว้หน่อยนึงเนี่ยนะพอครึ่งหลังแก้เกมลงมาเฮ้ยอาการดีขึ้นแล้วก็เป็นบังโม่บรันเอมเบอร์โม่เนี่ยนะแปรลูกที่ง่ายสุดในชีวิตเข้าประตูไปจากการทำแอสซิสต์ของดิโอโก้เดอะโคดแบ็ก ดาเชโลคู่แข่งกับมาเชโลนั่นแหละ <laughs> ส่งให้อย่างสุดสวยเลยทะลุขึ้นไปแบบนั้นนี่ยอดเยี่ยมมากนะไอโลนะจ๊ะแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ของแมนยูไนเต็ดหลังจากนั้นเนี่ยนะก็เป็นเมสันเดอะล่องหนเมาส์ที่แปรจ่อๆเข้าไปจากลูกเปิดสุดสวยของบรูโน่เดอะยัวเนี่ยนะจ๊ะวางข้ามแนวรับไปแบบไม่ล้ำหน้าด้วยแล้วก็ต้องชมเมสันเมาส์ที่สอดขึ้นมาจากหน้ากรอบเขตโทษพุ่งเข้าไปเนี่ยเช็คไลน์ยอดเยี่ยมมากนะไม่รู้เช็ค WhatsApp กับเช็ค inbox Facebook เป็นไงบ้างเฮ้คนละไลน์แล้วมันไลน์ล้ำหน้าไม่ใช่ไลน์แอปพลิเคชันแปเข้าไปหนีห่างสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็มาได้ลูกแถมนะจ๊ะจากจุดโทษนะของบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงเนี่ยนะก็เป็นประตูปิดกล่องไปเนี่ยสี่ประตูต่อหนึ่งทำให้ยูไนเต็ดเก็บสามแต้มสังคังได้สำเร็จสักที และนี่แหละพอเจ๊ดำมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้ก็ต้องมีลูกค้ากันหน่อยน่ารักกับเราตลอดเลยนะจ๊ะไข่กรูมมิ่งนั่นเองนะอยู่กับช่องเจ๊ดำ Official มานานเหลือเกินแล้วก็มากันแบบเรื่อยๆเพราะว่าเจ๊กับทีมงานไม่ว่าจะเป็นคุณแจ๊บสปอร์ต เอช ดี หกเก้านะจากบิ๊กรักเดียวแอดมินซ็อกเกอร์กล้ามโตหรือว่าจะเป็นกายหมาเนี่ยนะก็ใช้อยู่ทุกคนเลยนะจ๊ะอย่างที่รู้กันเนี่ยนะเจ๊ดำเนี่ยเป็นคนที่รักษาความสะอาดมากๆเลยเพราะอะไรรู้ไหมเราเนี่ยเป็นผู้ชายซึ่งเราก็อยากจะเป็นผู้หญิงด้วยเพราะนั้นเนี่ยความสะอาดความสวยงามเนี่ยมันสำคัญเฮ้มันสำคัญกับเรามากๆนะบางทีออกงานตั้งแต่เช้ายันเย็นตกดึกเตะบอลอีกอับชื้นเนี่ยงงเหงือมันออกเนี่ยนะจุดซ่อนเร้นเนี่ยสำคัญนะพวกแกนะมันต้องดูแลให้ดีซึ่งกับไข่ trimmer ของเราเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วใช้ง่ายไม่มีบาดไม่มีคันเล็มตัดไถได้ทุกส่วนเลยนะตัวนี้เจ๊ดำใช้มาอย่างเนิ่นนานแล้วก็แนะนำกันมาตลอดว่าควรจะมีติดบ้านเอาไว้นะจ๊ะไม่ต้องไปอธิบายอะไรเยอะตอนนี้ก็มีสีพิเศษด้วยนะขายแค่สองร้อยห้าสิบเครื่องเท่านั้นนะเจ๊ดำบอกเลยว่าเป็น limited edition นะจ๊ะแต่วันนี้ที่อยากจะมาชวนทุกคนได้ใช้ไปด้วยกันเหมือนที่เจ๊ดำกับทีมงานใช้ก็คือไข่ cleanser พวกแกดีเหลือเกินจนต้องบอกต่อกันแบบนี้นะจ๊ะไข่ cleanser เนี่ยถือว่าเป็น cleanser ล้างน้องชายนะจ๊ะใช้แล้วเนี่ยนะแตกต่างจากสบู่ทั่วไปแบบรู้สึกได้แบบทันทีตั้งแต่การใช้ครั้งแรกนะจ๊ะล้างได้ล้ำลึกไม่มีแสบผิวไม่มีระคายเคืองใดทั้งสิ้นกลิ่นอับระหว่างวันก็ลดลงด้วยนะเจ๊ดำเคยก้มลงไปดมแล้วเออไม่มีกลิ่นเว้ยอืมแปลกๆเหมือนกันนะนั่นแหละแล้วก็ให้ feel เย็นสบายไข่ด้วยนั่นเองนะจ๊ะมี salicylic acid นะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียลดต้นตอของกลิ่นที่มันจะเกิดขึ้นพร้อมกับเพนตาวิตินนะจ๊ะที่ดึงน้ำเข้าสู่ผิวและล็อกความชุ่มชื้นเอาไว้ได้ยาวนานถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงไม่เหนียวเหนอะหนะเหมาะกับผิวน้องชายสุดๆอ่อนโยนด้วยแม้ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะจ๊ะมีสองกลิ่นให้เลือกตอนนี้นะ Relaxing Warm เนี่ยอุ่นๆสบายๆผ่อนคลายแนว Woody อบอุ่นนุ่มนวลนะจ๊ะ Refreshing Cool เนี่ยนะเย็นนิดๆสดชื่นสะอาดแล้วก็พร้อมลุยได้ทุกกิจกรรมตอนนี้ไปจัดกันได้เลยนะจ๊ะเขาส่งมาให้ทีมงานลองใช้เรียบร้อยล่าสุดตอนนี้ไอ้แจ๊บไอ้บิ๊กเนี่ยมันรอแล้วเดี๋ยวสิบสอง สิบสองจะไปจัดมาเพิ่มอีกสักคนละขวดสองขวดเนี่ยนะบอกเลยว่าของเขาดีจริงท้ายรายการเดี๋ยวมาฟังโปรโมชั่นพิเศษจากเจ๊ดำกันแล้วกันนะจ๊ะให้ทุกคนได้ไปหาซื้อมาลองใช้กันกับไข่ grooming ของเราเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นไข่ trimmer หรือว่าไข่ cleanser เดี๋ยวรอฟังโปรโมชั่นช่วงท้ายนะจ๊ะอ้าวทีนี้มาดูกันเลยว่าใครได้กี่คะแนนในการประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นยูไนเต็ดบุกถล่มวูฟ สี่หนึ่ง เริ่มมาที่เซนเนอร์ลัมเมนส์หรือว่าน้องเม่นของเจ๊ดำนะจ๊ะถ้าไม่นับลูกที่เสียประตูแบบที่หมดสิทธิ์ทุกอย่างเลยนะไม่มีอะไรเลยเกมนี้ไม่ได้ออกแรงพุ่งไม่ได้เซฟอะไรเลยทั้งสิ้นมีพุ่งไปก็ปัดไม่ได้เพราะลูกยิงของเฟโรเปสมันข้ามคานไปนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่งานเบาที่สุดลูกที่เสียประตูก็ต้องโทษกองหลังกับแนวรับที่มันประกบไม่ดีเจ้าตัวเองก็ไปคุมเสาแรกพอกลับมาปุ๊บก็ไม่ทันแล้วตรงนั้นยืนกัน เจ็ดแปด คนไม่มีใครประกบไอ้เบลกาดสักคนเดียวนะเพราะนั้นยกประโยชน์ให้จำเลยไปแล้วกันทีแรกจะให้เจ็ดคะแนนแต่ว่าเสียหนึ่งประตูใช่ไหมลบหนึ่งเอาไปหกคะแนนนะจ๊ะน้องเม่นจ๋าไปดูที่สลักตัวขวาอย่างบังมัดกันบ้างนุแซมมัสราวีนะจ๊ะเล่นดีว่ะ ประกบตัวผู้เล่นได้ดี บล็อกลูกยิงของวูฟได้หลายต่อหลายช็อตนะ แล้วก็อ่านเกมช่วยเพื่อนได้มากๆเลยเนี่ยเจ๊ดำบอกแล้ว ไอ้บังมัดมันต้องเล่นตรงนี้ไม่ได้ไปเล่นแถวคลองตัน เอ่อเอ่อโทษโทษคนละคนกัน บังมัดมัสราวีต้องยืนเซนเตอร์แบ็กตัวขวาหรือเซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายเท่านั้น จะไปเล่นวิงแบ็กขวาวิงแบ็กซ้ายเสียของเสียประโยชน์แล้วไม่ดีด้วยห่วยด้วยซ้ำนะ ตอนนี้ยืนเซนเตอร์แบ็กตัวขวานี่ถือว่านิ่งช่วยทีมได้เยอะมากนะจ๊ะ แล้วก็เป็นหนึ่งคนที่กำลังจะขาดหายไปในศึก แอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์เนี่ยรวมกับบังโม่แล้วก็เสียหมัดเพราะนั้นเนี่ยอาจจะส่งผลต่อเกมรับของแมนยูไนเต็ดก็ได้ แต่เกมนี้ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะ บังมัดเอาไป เจ็ด คะแนน มาดูใช่ไหมตัวกลางนะจากน้องสวรรค์เอเดนเฮเว่นนะจ๊ะน้องหวันเนี่ยนะ เกมที่แล้วเล่นตูปัดตูเป๋สเปสบะ เกมนี้นิ่งขึ้นเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น แล้วก็ยืนเซนเตอร์แบ็กตัวกลางได้แบบไม่ขัดเขินนะจ๊ะ ออกบอลเชื่อมเกมรับบอล แล้วก็ส่งบอลได้อย่างแม่นยำมีหลายต่อหลายลูกนะที่เข้าปะทะหนักๆแล้วก็ดูจะไม่โฉงฉางแล้วก็ไม่เสียใบเหลืองด้วยในเกมนี้สำหรับน้องสวรรค์นะจ๊ะอ่ะถือว่าทำได้อยู่ในมาตรฐานที่รับได้ถือว่ายอดเยี่ยมนะแก้ตัวได้สำเร็จหมดจดนะจ๊ะเอาไปเจ็ดคะแนนต่อที่สมัครตัวซ้ายอย่างอีเบิ้มนะจ๊ะลุกเดอะเซเลนเดอร์ผอมเพรียวชอของเจ๊ดำเนี่ยนะก็ถือเป็นหนึ่งคนที่เจ๊ดำบอกแล้วว่าถ้าเล่นตรงเนี้ยเล่นได้ทั้งวันเล่นได้ทั้งคืนถ้าฟิตนะทางบอลดีทางบ้านลาดยางแล้วเฮ้คนละอย่างกันทางบอลดีอ่านเกมได้ดีเข้าสกัดได้แม่นยำเรื่องการประกบตัวก็ยังมีความผิดพลาดอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่เกมนี้ถือว่าโอเคยกประโยชน์ให้แล้วมีจังหวะมือมือบอลกระเด้งหน้าแข้งดีลูกนั้นไม่เสียประตูนะรอดตายเหมือนไฟฟิตมาได้รูปเกมทำให้ลุคชอเล่นง่ายเล่นสบายเพราะว่าตัวรุกของวูฟเวลาขึ้นมาขึ้นมาน้อยทีละคนสองคนมันทำให้อ่านเกมแล้วก็ตัดบอลได้สวยๆหลายต่อหลายจังหวะนะจ๊ะแล้วก็เป็นที่มาของประตูนำ สองหนึ่ง ของแมนยูไนเต็ดด้วยนะจังหวะตัดบอลได้จากเบลกราดเนี่ยนะถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับอีเบิ้มนะจ๊ะเอาไปเจ็ดคะแนนไปดูวิงแบ็คขวาของเราอย่างเซียมหมัดนะจ๊ะเลโอเนลมัดซี่หรือว่าอามัดเดียโลนั่นเองนะก็เป็นหนึ่งเกมที่ดำก็พยายามจะตั้งใจดูเขาตอนบรรยายเนาะ แต่มันก็ยังขัดหูขัดตาจังหวะให้บอลจังหวะเคลื่อนที่หลายต่อหลายลูกเนี่ยเพื่อนไปมันไม่ให้พอเพื่อนไม่ให้มันจะไปอ่ะพอเพื่อนไปมันไม่ให้พอเพื่อนหยุดมันให้อะไรอย่างเงี้ยมันมักกึมมากักจังหวะนรกอยู่แต่ก็เชื่อมกับบรูโน่ได้ดีหลายลูกเพียงแต่ว่าเขาเชื่อมกับเอมเบอโมกับคุนย่าได้ไม่ค่อยซิงเท่าไหร่นะจ๊ะแล้วก็มีหลายต่อหลายจังหวะที่เล่นยากเกินไปนิดหนึ่งนะแต่ภาพรวมตำแหน่งที่เหมาะมันก็คือนี่แหละวิงแบ็คขวาต้องเล่นตรงนี้นี่แหละนะก็ถือว่ามีโอกาสเปิดบอลเข้าไปติดบล็อกติดอะไรบ้างก็พยายามกันเต็มเหนียวแล้วลูกเตะมุมก็ได้ลุ้นอยู่บ้างนะมีความแม่นยำอยู่เล็กๆน้อยๆอ่ะยกประโยชน์ให้แล้วกันนะจ๊ะจริงๆก็ไม่ค่อยชอบฟอร์มการเล่นเขาเท่าไหร่ส่วนประตูตีเสมอของวูฟก็มาจากทางมันนั่นแหละนะเพราะนั้นเกมรับไม่ค่อยดี ตัดคะแนนตรงนี้แล้วกันแรกจะให้ เจ็ดจุดห้า ตัดไปหนึ่งคะแนนแล้วกัน เยอะไปตัดไปจุดห้าแล้วกันเอาไปเจ็ดคะแนนวิงแบ็กฝั่งซ้ายของเราแม่ดิโอโก้เดอะโคดแบ็กดาเชโล แหมคุณนึกว่ามาเชโลปลอมตัวมาที่หัวฟูๆหน่อยใช่เลยนะ เล่นดีว่ะได้แอสซิสต์ด้วยมีจังหวะเปิดไซด์ก้อยสวยๆเพื่อนมีจังหวะหลุดเดี่ยวไปยิงติดเซฟทำได้ดีมากเจ๊ดำบอกแล้วว่าไอ้ดาโลเนี่ยนะถ้าวันไหนมันเล่นได้มันจะเล่นดีแต่ถ้าวันไหนออกสตาร์ทแล้วมันห่วยมันห่วยทั้งเกม ไม่ได้เป็นผู้เล่นที่เราจะคาดหวังอะไรแต่วันนี้สองสามนัดหลังที่ผ่านมาถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวนะจ๊ะก็ต้องชมมันนะเวลาด่ามันก็ด่ามันเต็มที่เวลาชมก็ต้องชมมันนะทำได้อย่างยอดเยี่ยมและมีแอสซิสต์ให้เพื่อนด้วยนะจ๊ะเกมนี้ไม่มีที่ตินะสำหรับดิโอโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหออาชีพหายอ๋อมีนิดนึงว่ะลูกตีเสมอของ อ่าวูฟอะดูนั้นมันเข้าไปมาร์คคีจาน่าฮูเฟอร์ช้าไปหน่อยทำให้ฮูเฟอร์เปิดกลับเข้ามาได้ แม่ทีแรกจะให้แปดคะแนน ตัดจุดห้าแล้วกันนะเอาไป เจ็ดจุดห้า มาที่มิดฟิลด์ตัวกลางของเราอย่างพี่บ่าวกะเสมวิโรจน์เจ้าของเสื้อไซแอนตอนนี้เนี่ยหลังจากก่อนหน้านี้นี่นะแซ่บมากทั้งคั่วกลิ้งหมูหวานนี่ข้าวคลุกกะปิสตอผัดกุ้งที่หมาม้าตำให้กินนี่พี่บ่าวก็ใส่เสื้อทะลุไปที่ สอง เอ็กซ์ แอล ล่าสุดฟิตปึงฟิตปังกลับมาไซแอนเรียบร้อยแล้วก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย ตัดบอลจังหวะลูกแรกประตูของบรูโน่เห็นไหมเสียบไปที่อังเดรน้องรักเลยในทีมชาติบราซิลเนี่ยเสียบเลยแล้วก็ได้บอลให้กุนย่าไปตรงนั้นนี่ก็ทำให้ทีมขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ที่เหลือไม่มีความ คลุกคลักใดๆทั้งสิ้นเลยเล่นได้อย่างนิ่งตามสภาพแล้วก็เป็นหนึ่งคนที่ใช้ประสบการณ์คุมเกมแดนกลางได้โดยเฉพาะหลังจากที่เปิดครึ่งหลังมาพอครึ่งแรกช่วงท้ายๆนี่ตูปัดตูเป๋นะลูกที่ไอเบลกายิงนี่ลูกนั้นพี่บ่าวต้องมาร์กเลยต้องโยนเลยแต่พี่บ่าวยืนงงอยู่ใจมัวแต่คิดถึงสตอผัดกุ้งของคุณแม่ไงก็เลยทำให้พลาดการประกบตัวไปแต่ภาพรวมแล้วเกมนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะพี่บ่าวนี่ก็เอาไปเจ็ดคะแนนนี่ร้อยจังหู ไปต่อที่กัปตันทีมจอมยั่วของเราอย่างบรูโน่เดอะยั่วเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงเห็นไหมพอมันไม่ยั่วปั๊บมันก็เล่นดีวันนี้มีแอสซิสต์ด้วยมีประตูด้วยต้องสองลูกเพราะนั้นนี่หรือคือตัวปัญหาของยูไนเต็ดไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวปัญหาเพราะนั้นเราต้องให้เครดิตเขาเวลาเขาทำได้ดีเจ๊ดำไม่ชอบเวลามันยั่วแต่เห็นไหมพอมีสมาธิกับเกมโฟกัสมุ่งมั่นกระตุ้นเพื่อนได้จ่ายบอลได้เปิดบอลได้ยิงประตูก็ได้ด้วยเพราะนั้นถ้าขาดบรูโน่ไปก็นะแอบน่าเสียดายอาจจะขาดใจได้ในบางเกมที่มันตื้อๆตันๆเกมนี้บรูโน่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวนะจ๊ะขอแค่มึงไม่ยั่วแค่นั้นก็ชัวร์แล้วล่ะโน่จ๋านะยอดเยี่ยมมากสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์เพราะฉะนั้นวันนี้กดไปเต็มๆเลย เก้าคะแนน ไปต่อที่ double ten ของเรานะจ๊ะคนแรกเลยบังโม่บรันเอมเบอร์โมนะเกมนี้ไม่ใช่เกมที่ดีของเขานะหลุดเดี่ยวไปจับบอลยาวยิงบอลแป๊กมั่งอะไรมั่งไม่ใช่เกมที่ดีแต่พอมีประตูที่มันเข้าไปเนี่ยอ่ะก็ยกประโยชน์ให้หนึ่งดอกเกมรับลงมาช่วยได้บ้างก็ยกประโยชน์ให้สองดอกเสียใบเหลืองแบบซื่อบื้อซื่อบื้ออ่ะตัดตรงนี้หน่อยนึงก็แล้วกันเชื่อมกับเพื่อนได้ไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่อ่ะตัดตรงนี้นิดนึงดูเหมือนความมั่นใจจะหดหายไปเล็กน้อยนะแล้วก็สภาพร่างกายจะทำว่าบังโม่ ต้องเหมือนต้องลดน้ำหนักอีกนิดนึงนะแล้วก็เพิ่มความฟิตเข้าไปหน่อยแล้วเดี๋ยวกลับไปเล่นแอฟคอนกับแคเมรูนแล้วก็รีบๆตกรอบกลับมาช่วยยูไนเต็ดกันแล้วกันนะจ๊ะเกมนี้ถ้าไม่มีประตูเนี่ยนะเขาจะเป็นคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดในทีมในมุมเจ๊ดำนะแต่พอมีประตูก็ หยวนๆให้แล้วกันนะเอาไปเจ็ดคะแนนบังโม ไปต่อที่เมสันเดอะล่องหนเมาส์กันบ้างวันนี้ไม่ล่องหนนะจ๊ะเล่นดีมากเชื่อมเกมเปิดบอลได้เปรียบตลอดเก็บบอลกับตัวได้ลูกที่ทำประตูได้นี่คือจุดแข็งของเมสันเดอะล่องหนเมาส์เลยนะการสอดจากหน้ากรอบเขตโทษพุ่งเข้าไปแล้วไปยิงจ่อๆใส่แซมจอห์นสตันแบบนี้ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากๆนะถือเป็นหนึ่งคนที่เหมาะเหลือเกินกับการเล่นระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ก็คือ playmaker สองคนแบบนี้นะยอดเยี่ยมจริงๆนะขออย่างเดียวอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าหน้าแข้งแตกหัวเข่าบิดข้อเท้าพลิกอะไรอย่างงี้ไม่เอาถ้าเมื่อไหร่ฟิตก็ตามเมสันเมาท์จะเป็นประโยชน์กับแท็กติกของรูเบนอโมริมมากๆมากกว่าตอนที่อยู่กับเอริกเทนฮากตอนที่ซื้อมาแล้วไม่รู้จะเล่นตรงไหนซะอีกด้วยนั่นเองนะจ๊ะเพราะนั้นวันนี้ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมดีเราต้องชื่นชมและยิงประตูได้เพิ่มความมั่นใจสองประตูในสามนัดไม่ธรรมดานะจ๊ะสำหรับเซียนูเมสันเมาท์นั่นเองนะวันนี้เอาไป เจ็ดจุดห้า ปิดท้ายตัวจริงของเราที่มาดุสคุณปู่เฮ้มาดุสคุณย่านะจ๊ะก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ย่าเล่นก็พยายามเต็มที่แล้วแต่มันก็มุ่งไปนิดนึงเน้นไปหน่อยนึงทำให้บางจังหวะเนี่ยมันเชื่องเชื่องช้าๆเสียบอลง่ายไปนิดนึงนะจังหวะเชื่อมกับเพื่อนจ่ายขาดบ้างยาวบ้างเกินบ้างสั้นบ้างมันเป็นอย่างนี้อยู่ทั้งเกมมีโอกาสยิงกันติดบล็อกเพื่อนเก่าอะไรแบบนี้ติดเซฟบ้างอะไรบ้างแม่จังหวะไม่ค่อยเข้าล็อกเท่าไหร่ประตูที่สองในฤดูกาลก็เลยยังไม่มาแต่ภาพรวมแล้วเจ๊ดำก็ชอบนะเป็นแต่ว่ามันยังไม่ใช่คุณย่าที่เราเห็นกับวูฟเมื่อ สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาที่เขาอยู่กับหมาป่านะพอมาอยู่ตอนนี้แล้วมันเล่นแบบคลุกคลักนิดหน่อยสเปซสปะนิดๆตะกุกตะกักนิดๆอะไรแบบนี้ก็ยกประโยชน์ให้ไปก็แล้วกันทีมชนะแต่ว่าภาพรวมแล้วก็พยายามมุ่งมั่นเต็มเหนียวนะคุณย่าอะเอาไป หกจุดห้า ก็แล้วกันนะย่านะ ไปต่อที่สำรองนะจ๊ะลิซานโดรเดอะบุชเชอร์จิ๋วแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง มาร์ติเนสลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวกลางแล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดพยายามจะเปิดบอลให้เพื่อนในในแนวบนเนี่ยนะพยายามจะเลี้ยงหลบคลองบอลได้อะไรได้ รอให้ความฟิตปึงฟิตปังวันนี้น่าจะเป็นตัวจริงแล้วก็น่าจะขยับลุคชอมาเล่นวิงแบ็กซ้ายเอาดาโลกลับไปยืนแบ็กขวาก็เป็นทางเลือกในเกมให้กับรูเบน อโมริมมากขึ้นสำหรับลิชาเนี่ยนะจ๊ะเกมนี้ก็ถือว่าโอเคละอยู่ในมาตรฐานที่รับได้เอาไปหกคะแนนมาที่เลนี่อย่างสีเหลือง yellow แฮโยโรนะจ๊ะก็ถือเป็นหนึ่งเกมที่ลงมาเล่นแล้วก็มีจังหวะสกัดได้สวยๆนะเติมเกมบุกไปได้แต่ไปเสียฟาวล์หน้าตรงแถวมุมธงของวูฟก็ไม่ได้ไม่ใช่งานถนัดของเขาเนาะแต่เรียกความมั่นใจกลับมาได้หลังจากก่อนหน้านี้เกมกับพาเลสเนี่ยโอ้โหหน้าหงอยเป็นหอยแครงลวกเลยนะสำหรับโยโรนะเกมนี้อยู่ในมาตรฐานที่จะรับได้แต่ควรจะต้องเข้มแข็งแล้วก็เขาเรียก เวลาเข้าปะทะมันต้องปั้งปั้งปั้งแบบนะต้องแบบอะไรแข็งแกร่งกว่านี้สำหรับโยโร่นะจะเอาไปหกคะแนนอ่ะมาที่คอบบี้เดี๋ยวของใหม่เมนูหรือว่าเดอะตูดด้านกันแล้วกันนะจ๊ะก็เป็นหนึ่งคนที่ได้เวลาเล่นน้อยเหลือเกินเกมนี้ก็ได้ประมาณสิบกว่านาทีเอาละแต่น้อยลงมาแล้วก็ไม่ทำอะไรเสียประโยชน์กับทีมครองบอลได้เชื่อมเกมได้ออกบอลได้ลงมาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางซึ่งที่ทำบอกกันนะมันเล่นได้ จับคู่กับกาเซมิโร่ขยับบรูโน่ไปเล่นตัวบนในช่วงที่เชสโก้เจ็บก็อาจจะเป็นได้แต่พอมันเป็นคนที่แบบไม่เข้าตาของรูเบนอโมริมก็เนี่ยเป็นสำรองมาตลอดอ่ะอย่างที่สุดลงมาแล้วทำผลงานได้อยู่ในมาตรฐานก็รับได้นะจ๊ะหกคะแนนนะน้องเมย์ปิดทางที่แพทริกหำฉันดอกูกับโจชัวเดอะลีลาจันดูแทมแต่แดมแต่แดมแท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 มเซิร์กซี่นะจ๊ะสองคนนี้ลงมาในช่วงท้ายเกม ไม่รู้จะให้คะแนนยังไงอ่ะเอาเป็นว่าเอาไปคนละหกคะแนนแล้วกันนะ เอ๊ะตัดเซิร์กซี่จุดห้าแล้วกันดอกูหกเซิร์กซี่ ห้าจุดห้า เสือกไปโดนใบเหลืองแบบซื่อบื้อนะเซิร์กซี่นะปิดทางที่รูเบนอาโมริมเทรนเนอร์หน้าหนวดของเรากันบ้างแล้วกันนะจ๊ะเกมนี้ครึ่งแรกเนี่ยนะพอนำปุ๊บเหมือนเดิมเปี้ยถอยไปรับแล้วรอโต้แล้ววูฟมันบุกมามันก็สเปซสปะมันจะโต้เขาก็ไม่แม่นยำไม่คมอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเล่นไปเล่นมาเจอตีเสมอได้เนี่ยเหมือนโดนตบบ้องหูอย่างแรงเลยนะครึ่งหลังลงมาเออนักเตะมันเริ่มคึกคักขึ้นคงไปกระตุ้นกันมาในช่วงพักครึ่งว่าเฮ้ยวูฟแม่งไม่มีอะไรเลยอันนี้ต้องขอโทษแฟนวูฟนะแต่ต้องยอมรับว่าอูดดี้มากวูฟเนี่ยนะถ้าไม่ชนะในเกมนี้โดนเขกบาลแน่เลยโมริมแต่สุดท้ายพาทีมกลับมาชนะสวยๆสี่ต่อหนึ่งก็ต้องให้เครดิตเขาเวลาเจ๊ดำกล้าด่ากล้าว่าเขาก็ต้องยอมรับส่วนตอนนี้เขาทำได้ดีแก้เกมลงมาครึ่งหลังดูคึกคักขึ้นคุมจังหวะเกมได้เล่นบอลสั้นยาวดูมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับเทรนเนอร์หน้าหนวดปัญหาตอนนี้คืออะไรรู้ไหม ยกระดับได้และเกม เวลามีโอกาสจะขึ้น top six top five top four ทำไม่ได้ก่อนหน้านี้ครั้งนี้ทำได้ หลังจากนี้สังคังตรงไหนสังคังตรงที่ว่าคุณจะต้องต่อยอดจากฟอร์มตรงนี้โมเมนตัมตรงนี้เพราะเล่นสัปดาห์ละนัดเท่านั้นเองไม่มีบอลยุโรปไม่มีอะไรกลางสัปดาห์มาขัดขวางเลยต่อยอดให้สำเร็จก็แล้วกันนะรูริมนะเจ๊ดำเอาใจช่วยนะจ๊ะวันนี้ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะอ่ะทีมเก็บสามแต้มได้ยิงประตูคู่ต่อสู้ได้สี่ลูกเสียลูกนึงอ่ะหยวนไปแล้วกันทีแรกจะให้แปดคะแนน อ่ะทีหลังก็ให้แปดคะแนนนะจ๊ะ อ่ะและนี่คือการประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นนะจ๊ะแมนยูไนเต็ดบุกชนะวูฟ สี่หนึ่ง ใครได้กี่คะแนนรู้กันไปแล้วพวกแกอยากให้คะแนนคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะจ๊ะอันนี้ย้ำอีกรอบว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเจ๊ดำคนเดียวเลยนั่นเองนะอ่ะตามสัญญาช่วงท้ายเนี่ยนะจ๊ะมาโปรพิเศษสำหรับอีหอยหลอดของเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะไข่ทริมเมอร์เนี่ยนะสิบสอง สิบสองเนี่ยเดือนธันวาคมวันที่สิบสองเนี่ยนะลดส่งท้ายปีราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะจ๊ะไข่ cleanser โปรโมชั่นเดียวกัน สิบสอง สิบสองเนี่ยให้คุณน้องชายสะอาดล้ำลึกใช้ทุกวันได้เลยนะขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น รวมแพ็คคู่ไข่ทริมเมอร์รวมกับไข่ cleanser เนี่ยนะสิบสอง สิบสองลดส่งท้ายปีไปเลยโปรแพ็คคู่เพียง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทห้ามพลาดนะพวกแกนะช่องทางสั่งซื้อเจ๊ดำแปะไว้ให้ในแคปชั่นนะแล้วก็ใน top comment ด้วยก็ฝากด้วยแล้วกันนะจ๊ะไปจัดกันได้เลยนะกับไข่กรูมิง อ่ะปิดท้ายนะจ๊ะก่อนลากันไปด้วยตารางคะแนนปัจจุบันเนี่ยนะหลังจบนัดที่สิบห้านะจ๊ะแมนยูไนเต็ดของพวกเราเนี่ยนะแข่งสิบห้าชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้สี่ยิงได้ยี่สิบหกเสียยี่สิบสองผลต่างประตูได้บวกอยู่สี่มียี่สิบห้าคะแนนเท่ากับฐานอากาศรักแชมป์โลกเชลซีอันดับที่ห้านะจ๊ะแต่ประตูได้ของเชลซีเขาบวกสิบเราตามหลังอยู่หกลูกก็เลยอยู่ที่อันดับหกนะจ๊ะและตามหลังโซนแชมเปี้ยนส์ลีกอันดับสี่อย่างคริสตัลพาเลซอยู่หนึ่งคะแนนตามหลังจ่าฝูงไอ้ใหญ่ไฟเพลียงอาร์เซนอลอยู่แปดคะแนนนะจ๊ะและนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันหลังผ่านนัดที่สิบห้าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ของรูเบน อาโมริมและลูกทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา โดยเกมนัดถัดไปนะจ๊ะยูไนเต็ดจะลงเตะที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะจ๊ะ Monday Night คืนวันจันทร์หน้านะตีสามตรงจะเจอกับ เอฟ ซี บอร์นมัธนั่นเองจะดำให้เสียงภาษาไทยอีกแล้วนะจ๊ะเพราะนั้นรอติดตามมันจันทร์หน้าตีสามเด้อทางโมโนแม็กซ์นะจ๊ะและนี่คือทั้งหมดนะของการประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นนะจ๊ะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่บุกถล่มวูฟได้ สี่ต่อหนึ่ง ส่งวูฟจมบ๊วยต่อไปส่วนยูไนเต็ดกระโจนขึ้นมาอยู่อันดับที่หกของตารางเรียบร้อยนะเอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามจะทำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะเห็นหลอดนะจ๊ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลิ่วเลยนะทุกคนนะแล้วก็เหมือนเดิมเจอหน้าเจอตากันไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรจะดำอวยพรพวกแกทุกครั้งเลยวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของพวกแกทุกคนเลยนะจ๊ะใครเจอเรื่องยากๆอยู่นะขอให้มันเป็นเรื่องง่ายขึ้นในทุกๆช่วงขณะเลยก็แล้วกันนะจ๊ะแล้วก็ยิ้มสู้กับมันเข้าไว้อุปสรรคไอ้ความยากลำบากความยากเย็นเข็ญใจเนี่ยมันแพ้รอยยิ้มของเราเพราะนั้นยิ้มกว้างๆเข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นนะจ๊ะส่วนใครเจอเรื่องดีๆในชีวิตอยู่แบ่งปันให้คนรอบข้างบ้างก็แล้วกันเนาะน่าจะดีมากๆเลยพวกแกขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil ครั้งต่อไปส่วนวันนี้ ไปเว้ย <laughs> สามคะแนน สามคะแนนขึ้นอันดับหกแล้วบ๊ายบายนะเพื่อนรัก